สองหนึ่งสวัสดีครับ ผมดอนนะฮะจากดีพนรัตน์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ครับ วันนี้อยู่กับ TOYOTA Camry นะฮะ แล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินปี สองพันสอง สองจุดสี่ Q ตัวท็อปสุดของรุ่นเลย แล้วก็เกียร์ออโต้ด้วยนะสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ รถก็ราคาแสนกว่าบาทเท่านั้น นะเรามาดูบอดี้กันก่อนนะครับ แล้วค่อยให้ดูไฟหน้าทีหลัง อันนี้เนี่ยไม่ใช่ล้อเดิมของเขานะครับ ล้อเดิมเขาเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วนะครับ แล้วก็ คิ้วกับทรงอะไรเนี่ยยังอยู่ครบอยู่เลยนะฮะ คิ้วยางข้างๆประตูโครเมียมอะไรเนี่ยยังอยู่ครบเลย แล้วก็ไม่เคยถูกลอกออกมาเลยนะ ทรงโป่งอะไรยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ฟิล์มเนี่ยติดมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นฟิล์มเป็นฟิล์มประหลอดนะ ไฟท้ายไม่มีแตกหักไม่มีร้าวแล้วก็ไม่ต้องขัดอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ เอ่อ Camry วี เอส ซี อะไรยังอยู่ครบ โลโก้ Toyota ยังอยู่ครบนะครับ โลโก้ VVTi ยังอยู่ครบนะ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยไม่มีแตกร้าวเลยนะครับ ใสกิ้งเลยนะ ไอ้ตรงเนี้ยที่ชอบเป็นรอยเบียดเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะครับ ทั้งสองด้านเลย นะ รถนี่ทรงสวยมากนะครับ บอดี้สวยสีสวย นะครับต่อไปมาดูไฟหน้ากันบ้าง ไฟหน้าเนี่ยใสกิ้งเลยนะไม่มีอะไรตายด้านในไม่มีแตกหัก นะครับ แล้วก็ไฟสปอตไลท์เนี่ยไม่ใสนะต้องขัดเพิ่มนะครับ แต่ว่าไม่มีแตกหักเลยนะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยสวยคมใส นะครับลองด้านล่างเนี่ยอยู่ครบเลยไม่มีแตกหัก นะครับ ไฟด้านนี้ก็ใสเหมือนกันนะครับ แต่ไฟสปอตไลท์เนี่ยไม่ใสต้องขัดนะฮะไฟหน้าไม่มีแตกหักไม่มีทะลุ ไม่มีรอยขีดข่วนเลย มือจับประตูโครเมียมยังอยู่ครบ แล้วก็มาโซนผ้าเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยสักนิดเดียว โซนกระจกไฟฟ้าลายไม้ไม่มีแตกหักนะ ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบนะครับ ฟังก์ชันอะไรต่างๆอยู่ครบ โซนนี้ก็เหมือนกันนะครับ สีครีมเนี่ยสวยไม่มีรอยขีดข่วนสักนิดเดียว ลำโพงเนี่ยไม่มีแตกหักเลย ไม่ต้องทำความสะอาดอีกแล้ว นะครับ มาดูด้านล่างกันบ้างนะ ไฟตรงเนี้ยเห็นไหมที่มีไฟติดอ่ะ กรอบไฟยังอยู่ไม่มีแตกหัก ไฟด้านในยังติดครบ นะครับ โอเค มาดูพลาสติกตรงบันไดกับเหล็กเนี่ยที่เขียนว่า Camry เนี่ยยังอยู่ครบนะอาจจะมีรอยขนแมวบ้าง แต่ไม่มีแตกหักเลย ช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักเหมือนกัน นะ คอนโซลหน้าเนี่ยไม่มีแตกหักเลย นะไอ้รูๆตรงเนี้ยพลาสติกเนี่ยนะครับผมลูบให้แล้ว ไม่มีไม่มีแตกหักเลยนะครับไม่มีแตกหัก แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยคันนี้ช่องแอร์ไม่มีแตกหักเลยสีเนี่ยอาจจะคนละสีเพราะเขาแกะออกมานะเขาซื้อของใหม่มาใส่ให้นะคุณคงไม่ว่าผมนะ นะครับ แล้วก็นี่ลิ้นชักอะไรเนี่ย หนัง หนังตรงนี้หนังกลับเนี่ยสภาพยังสวยอยู่ดำอยู่ดำเมี่ยมฝุ่นไม่มีเลยสักนิดเดียวดำกว่าในกล้องลิ้นชักใช้งานได้ปกติ ช่องแอร์เนี่ยสีเดิมๆต้องแบบนี้ นะครับต้องสีแบบนี้ตามตัวรถนะฮะไม่มีแตกหักเหมือนกันอันนี้วิทยุเนี่ยใส่มาให้ใหม่นะครับ ใส่มาให้ใหม่เลย ช่องแอร์ด้านนี้ก็เหมือนกันของเดิมไม่มีแตกหักนาฬิกาตรงนี้ยังอยู่ครบนะครับกระจกไม่มีแตกเลยตรงนี้นะครับลายไม้ยังอยู่โซนอะไรตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย นะครับ ไม่มีถลอกไม่มีถลอกนะโซนแอร์ตรงนี้ นะตรงนี้มีแตกหักอยู่นะครับเดี๋ยวจะจัดการซ่อมแซม ดี ไอ วาย ให้ มาตรงนี้ไม่มีแตกหักเลย นะครับ ปุ่มม่านหลังเนี่ยปุ่มสวิตช์ต่างๆไม่มีแตกหัก ลายไม้ลายสวยเลยนะครับตรงนี้สวย รีโมทของเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ถอดออกมาได้นะครับยาง แล้วก็โซนเกียร์เนี่ยสวยเลยนะครับโซนเกียร์สวย อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ ไม่มีแตกหักเลย อันนี้ใส่แก้วน้ำนะ แล้วก็นี่ครับ อันนี้จะขาดที่จุดบุหรี่ไปนะครับแต่ที่เขี่ยบุหรี่ ยังอยู่นะแล้วก็ถอดทิ้งได้นะครับ โอเค อันนี้ช่องนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยยังไม่ลอกออกมาเลยสภาพยังดีอยู่เลยนะ โอเครีโมทเก็บไว้ตรงนี้ พวงมาลัยเนี่ยสภาพสวยเป็นลายไม้บวกหนังนะครับหนังเนี่ยไม่มีฉีกขาดเลยลายไม้ก็ยังอยู่ครบนะมีมัลติฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กจะมีแค่ โลโก้ตรงเนี้ยที่โครเมียมเนี่ยซีดหายไปนะครับหายไปโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อ นะ เดี๋ยวผมปรับก่อนปรับเบาะอันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะ นี่ครับมาดูดิกระจกยังอยู่ไหมกระจกยังอยู่ฮะไม่มีแตกหักนะทุกคนฝาก็นี่ฝาเปิดปิดยังอยู่นะครับ โอเค ปึ๊บอันนี้ที่ใส่แว่นนะฮะที่ใส่แว่นนะใช้งานได้ปกติ ไฟติดไฟติดติด มาอีกด้านดิ มาอีกด้านเปิดปึ๊บนะไฟไม่ติดครับแต่ว่าฝากับกระจกยังอยู่ไม่มีแตกอันนี้คุ้มมากนะถือว่าสุดยอดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ดูตรงนี้บ้างอันนี้เท้าแขนเท้าแขนเนี่ยไม่มีฉีกขาดไม่มีขาดเลยสีก็ไม่ซีดนะครับ เปิดมาโอเคใส่ของใช้งานได้ปกติ นะ เปิดตรงนี้ใช้งานได้ปกติเปิดได้สองชั้นนะครับโชคสองชั้นกันไปเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูเบาะหนังกันบ้างอันนี้ก็สภาพเบาะหนังนะครับเบาะหนังเนี่ยไม่มีขาดเลยนะครับเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะ นี่ปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ โอเคครับจะมีรอยตำหนิตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเช็ดทำความสะอาดให้นะครับนี้สภาพแผงประตูนะครับ แผงประตูตรงนี้สวยสวยแล้วก็ มือเปิดประตูโครเมียมอ่ะไม่มีลอกไม่มีฉีกขาด แล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีแตกหักเลย สวยไม่มีฉีกขาดนะแล้วก็มาดูโซนตรงนี้บ้างตรงเนี้ย หนังตรงนี้ไม่มีขาดเลยริ้วรอยเป็นริ้วอยู่เลยนะครับเป็นริ้วมันต้องเป็นริ้วอย่างนี้ นะแล้วก็นี่ครับ ตรงนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยมีสกปรกตรงนี้เดี๋ยวจะจัดการเก็บงานให้นะครับ โอเคแล้วก็ อันนี้ครับ ที่เขี่ยบุหรี่นะ นะฮะอันนี้ถอดเอาขี้บุหรี่ไปทิ้งได้นะครับแล้วนี่กระจกไฟฟ้ายังอยู่ครบนะไม่มี แตกหักเลย แล้วก็โซนด้านล่างสวยนะครับไฟด้านล่างกรอบยังไม่แตกนะไฟยังติดอยู่ปกติ นะ สะอาดมาก นะครับแผงประตูสะอาดมาก โอเค มาตรงนี้กันบ้างนะอันนี้ไม่ห้อยนะครับไม่ห้อยเลย นะด้านหลังสวยนะครับมีแอร์หลังให้แล้วก็เย็นฉ่ำอันนี้ก็ไม่ห้อยเหมือนกันนะทุกคน โอเคไปดูดิไฟติดไหมไฟติดติด ไฟติดหมดกรอบไม่แตกนะ แล้วก็มือจับ มืออะไรตรงเนี้ยยังอยู่ครบเลย นะครับยังอยู่ครบนะฮะ โอเคเยี่ยมมาก เรามาค้นกันต่อ อันนี้นะครับของโตโยต้านะฮะยังอยู่นะครับของเดิมๆนะในนี้มีอะไรอยู่ไหมเนี่ยกระชากมันออกมาดิ ออกมานะครับโอเค นะฮะตรงนี้สภาพดีสภาพสวยมากนะครับแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนไม่ใช่แทบสิไม่มีรอยขีดข่วนเลยด้วยซ้ำแล้วก็ไม่มีสีถลอกเลยนะครับสำหรับตรงนี้ตรงนี้ด้วยพร้อมใช้งานคือ นี่ ที่ใส่แก้วนะครับก็ยังใช้งานได้ปกติ คือซื้อรถกับเราเนี่ยคุณไม่ต้องไปทำความสะอาดไม่ต้องฆ่าเชื้อแล้วโอเคครับเบาะเนี่ยสภาพภายในเนี่ยใช้ได้แต่ยังไงผมก็จะให้คุณดูอีกรอบเดี๋ยวไปดูเบาะที่ผมนั่งกัน เอ่อแต่ว่าก็นั่งสบายเหมือนเดิมนะ Camry นั่งมาบ่อยแล้วนั่งหลังสบายนะครับโอเคเยี่ยมไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขาดเลย นะครับจะมี ตรงนี้นะครับ จะมีตรงนี้ที่เป็นตำหนินะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราจะจัดการ ดี ไอ วาย ให้นะครับมีแค่จุดนี้นะ โอเคนอกนั้นก็เยี่ยมแล้วก็พลาสติกพลาสติกตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยอาจจะมีความสกปรกนิดหน่อย นะครับอันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะแต่เป็น detail ของเขานะครับลองมาลูบมาจับกันได้เหล็กอะไรตรงนี้ยังอยู่ครบถึงแม้ว่า cover เนี่ยที่พันพลาสติกใสๆจะไม่อยู่แล้วแต่รอย รอยแตกหักอะไรไม่มีเลย อันนี้ก็แผงประตูอีกด้านนึงครับ อันนี้เป็นหนังสวยมากนะครับ หนังสีออกเทา นะฮะ มือเปิดก็โครเมียมไม่ลอกไม่มีอะไรแตกหักเลย แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน หนังตรงนี้ก็สวยนะ มันต้องยับยับแบบนี้นะ เรียบไปเลยไม่ใช่ มันจะต้องเป็นแบบนี้ นะ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ไม่มี มีตรงนี้ตำหนินิดเดียวนะฮะ แล้วก็ลายไม้ไม่มีแตกหักเลยนะ อันนี้ที่เขี่ยบุหรี่อยู่ครบ แล้วก็ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบ ตรงนี้ก็เหมือนกันสวยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ ไฟอะไรตรงนี้ยังติดครบ ฝายังอยู่ครบนะ ไม่มีแตกหัก นะ แผงประตูใช้ได้เลย สภาพดีเยี่ยม โอเค ต่อไปเราไปดูพลาสติกกันบ้าง พลาสติกนี่ก็สวยกัน เหล็กก็ มีรอยขีดข่วนตำหนิตรงนี้นะครับ แต่ว่าพลาสติกตรงบันไดเนี่ยไม่มีแตกหักเลยนะ โอเค เบาะสภาพใช้ได้ มีต้องเก็บความสะอาดนิดหน่อย นะ โอเค เยี่ยม เบาะ นะครับ ไม่มีขาดนะครับ มีเก็บความสะอาดจุดตรงนี้ดำๆตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวจะจัดการให้ โอเค แผงประตูด้านนี้กันบ้างนะครับ แผงประตูด้านนี้ก็สวย นะ รอยขีดข่วนไม่มีเลย ด้านนี้น่าจะสวยที่สุดเลย แล้วก็มือจับโครเมียม โครเมียมไม่ลอกถึงเนื้อในนะ ไม่มีเลย โอเค ไม่มี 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 ลายไม้ไม่มีแตกหัก ปุ่มกระจกไฟฟ้าอยู่ครบนะ ช่องอันนี้รอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลย โซนตรงนี้ก็สวยเหมือนกัน ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านล่างมา อันนี้ไฟเนี่ยกรอบยังอยู่ครบ ไฟยังติดหมด ไม่มีแตกหัก นะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ย ลำโพงไม่มีแตกหักเลย นะ โดยรวมเนี่ยสวยมาก โอเค แผงประตูใช้ได้เลย ด้านคนนั่งข้างเนี่ย เรามาดูฝั่งนี้กันชัดๆอีกรอบนะครับ แอร์คอนโซลหน้าสวยนะ สติ๊กเกอร์อะไรยังอยู่ แล้วก็พลาสติกด้านล่างกับเหล็กเนี่ยยังอยู่ครบเลย ไม่มีแตกหัก สภาพเบาะ สภาพเบาะด้านนี้สวยที่สุดเลย ริ้วรอยอะไรไม่มีเลยนะ แล้วก็ดูใหม่มาก เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกัน ด้านนู้นก็ปรับไฟฟ้าได้นะ โอเค ถือว่าใช้งานคุ้มค่าเลย ถ้าใครสนใจอยากจะเอาไปเนี่ย เยี่ยมมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกับด้านหลังกันบ้าง อันนี้นะครับ สภาพด้านหลังเนี่ย เป็นของเดิมๆหมดเลยนะฮะ แล้วก็สะอาดนะ ไม่มีขาดเลย แล้วก็คุณมาดูตรงเนี้ย รอยเนี้ยแทบจะไม่มีรอยสึกหรอเลย ดำเมี่ยมไม่ได้ลงน้ำยาใดๆทั้งสิ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะงัดให้ดูกันหน่อย ไม้อะไรเนี่ยยังอยู่ครบอยู่เลยนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้นะ ยางอะไหล่อยู่ตรงนี้ ของเดิมๆรอยอาร์คอะไรเนี่ย ยังอยู่ครบ โอเคครับมาดูห้องเครื่องกันบ้าง อันนี้สภาพรอยอาร์คเนี่ยยังอยู่ครบ นะริ้วรอยความเดิมอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะหม้อน้ำเนี่ยไม่มีทะลุ นะครับฝาเครื่องสวยมากนะ พลาสติกอะไรเนี่ย ไม่ได้ลงน้ำยามาเลยนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน โอเค แต่ด้านนี้มีลงมานิดนึงนะ ท่ออะไรเนี่ยใช้ได้ นะครับ perfect date มากทุกคน เยี่ยมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูราคาดีกว่า ก็สำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นแล้วก็ใครบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวจริงๆขอผ่อนได้ไหมโอ้โหได้เลยดีวะ คันนี้ผ่อนประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นสี่สิบแปดงวดหกสิบงวดเจ็ดสิบสองงวดมาลองดูกันว่าเครดิตของคุณจะได้ไหมแปดสิบสี่งวดเนี่ยต้องขอคุยกันก่อนฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุแล้วก็แถม W Smart ให้หนึ่งปีเต็มๆเลยโดยที่คุณไม่ต้องมาร้องขออะไรทั้งสิ้นนะแล้วก็มีบริการหลังการขายที่ไม่หมดอายุเนี่ยคุณต้องจำไว้เลยว่าคุณต้องเข้ามาให้ได้นะครับทุกคนแล้วใครสนใจเนี่ยโทรมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า พี่พันธ์ดีพนรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า หก แปด เคมอรัตน์ Line ไอ ดี แอท ไซน์ ดับเบิลยู จี วาย ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ดี อย่าลืมเติม at sign ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพนรัตน์นะครับ โอเคทุกคนใครที่อยากมาลองขับรถเนี่ยมาเลยที่รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ริมถนนใหญ่ติดปั๊มพีทีไปเลย นะก็ประมาณเนี้ยใครกำลังหารถถูกๆไว้กลับบ้านปีใหม่เนี่ยคันนี้น่าจะเป็นคำตอบที่โคตรเท่ที่สุดนะครับอย่างน้อยคุณได้ Camry ที่ตอนป้ายแดงราคาแม่งโคตรแพงเลยว่ะ แล้วมาเจอคันนี้ราคาแค่แสนแปดแต่คุณแม่งไปต่างจังหวัดได้คุณเดินทางไปหลายๆที่ได้คุณ เอาไปรับลูกรับเมียส่งลูกส่งเมียนะไปรับของอาชีพเสริมเอาของไปส่ง Shopee รับลูกค้าที่บ้านเอาไปวิ่งรถทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างนะแต่ถ้าใครบอกว่าโทษครับผมมีรถใช้อยู่แล้วประมาณเจ็ด แปด เก้า สิบคันแต่ผมอยากเอาแค่ไปประดับบ้านเฉยๆคุณกลับบ้านไปเลยนะครับคุณไม่ต้องมาเอานะคุณเก็บเงินคุณไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะสำหรับใครที่จำเป็นเนี่ยคุณมาเลยนะเดี๋ยวผมจะจัดการให้คุณเองนะครับแล้วก็จัดไฟแนนซ์เนี่ยมีอะไรเนี่ยต้องบอกกันตรงๆแล้วมันจะผ่านง่ายมากรีบมานะก่อนจะกลางเดือนเพราะว่าช่วงเนี้ยเขาปล่อยกันง่ายมากเขาใจดีเป็นพิเศษนะครับก็ประมาณนี้นะแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาทก็มาเอาไปเลยแล้วกันทุกคนเดี๋ยวผมจะไปพูดอีกครั้งแล้ววันนี้จะพูดเยอะๆหน่อยนะเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ